สวัสดีจ้า ฮัลโหล 大家好，今日嚟整嘢俾大家睇噶。วันนี้จะมาทำอะไรที่แบบว่า กินแล้วกระปี้กระเป๋านะคะ วันนี้จะมาทำยำมะนาวจ้ะ ยำมะนาวเด้อจ้า ยำมะนาวเด้อจ้า มาเด้อจ้า ก็มา整檸檬三文魚沙律㗎，呢個青檸啊，切切片嘅啊，青檸落大大量啊，落好多㗎啊，เราก็จะใส่มะนาว ใส่มะนาวเยอะหน่อยแล้วก็ยำมะนาวนะคะ ยำมะนาวแซ่บๆ โอ้ยพูดแล้วน้ำลายไหลจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้า ใส่น้ำปลาไปก่อนจ้ะ หล่อที่ยูโรเหรอเฮ้ยละ ใส่น้ำปลาไปก่อน ตามด้วยมะนาว ยำมะนาวเพราะว่ามะนาวเนี่ยเราหั่นแว่นเราไม่ได้บีบนะคะ เราก็จะใส่เพิ่มน้ำมะนาวเข้าไปอีกจ้ะ ตามด้วยน้ำตาล หล่อที่ยูโรหล่อเหลงมงหล่อเฮ้ย หล่อที่ทองเลยใส่ จะใส่น้ำตาลสักสองช้อน สองช้อนเนี่ยจ้ะ ใส่น้ำตาล โอ้ยพูดแล้วก็น้ำลายไหลนะพี่น้อง ทีนี้เดี๋ยวจะใส่ อืม น้ำลายไหล มาแล้วจะขาดไม่ได้คือพริกป่นนะคะ อ่าเจ้าหมูเจ้าเคยมันตาอาลาจิ้วฝันนะ ใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำปลาแดกเข้าไปจ้า ใส่น้ำปลาร้านัวๆเข้าไปจ้า ใส่น้ำปลาร้านัวๆเข้าไป โอ้ยำแซ่บๆพูดแล้วน้ำลายไหลจ้ะพี่น้อง ตามด้วยพริกป่นนะคะ ตามด้วยพริกป่นนี่เลย แซ่บๆ ตามด้วยข้าวคั่ว หล่อที่หลักจิ้วฝันหล่อที่ไหมฮองเหรอเฮ้ย ตามด้วยข้าวคั่วจะใส่ข้าวคั่วจักสองช้อน โอเค ทีนี้เรามาชิมรสชาติกันเลยจ้า รับรองแซ่บนัวจ้ายำมะนาวจ้ายำบักนาว ยำบักนาวจ้าพี่น้อง ยำบักนาว มาเด้อจ้า แซ่บๆเหมือนกันจ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่ โอ้ยน้ำลายแตก เดี๋ยวชิมก่อน โอ้ยขอใส่บักนาวอีกจักหน่อยนึง เพราะมะนาวเราไม่ได้บีบ เราใส่เป็นแว่นเข้าไป มันต้องเปรี้ยว มันต้องเปรี้ยวนำ แซ่บแล้ว เค็มแล้ว ขาด ขาดน้ำบักนาว สำนี่ใส่สำนี่ละจ้า ใส่แค่นี้ละจ้ะใส่เข้าไปนะคะ โอ้ยน้ำลายไหล อืมแซ่บอืมอร่อย แซ่บแซ่บ ตามด้วยมะนาวเราที่แช่งเล้งเลย อืมยำบักนาวยำบักนาวมาเด้อแซ่บ ใส่เข้าไปบักนาวใส่เข้าไปจ้ะ คนก่อน คนคนคนให้มันเข้ากันจ้า โอ้ยน้ำลายแตกน้ำลายแตก เป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่ยำบักนาวยำบักนาวจ้า มาเด้อไผมักแซ่บ ผู้ใดมักแซ่บมาเลยจ้ามาเลยจ้า ยำบักนาวยำบักนาว โอเคชิมก่อน โอ้ยแซ่บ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  ทั้งแซ่บทั้งแสบจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้าทีนี้เราใส่ปลาแซลมอนเข้าไปข้างบนนะคะ ใส่ปลาแซลมอนเข้าไปจะใส่ปลาแซลมอนใส่บ่หลายจ้ะเพราะว่าเน้นมะนาว 我哋咧冇落咁多三文魚落去啊，我哋主角就係檸檬嘅啊，เราใส่มะนาวเข้าไปจ้า เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อย พร้อมกินแล้วจ้า ยำบักนาวปลาแซลมอนของเราก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้าเป็นตาแซ่บบ่จ้า น่าอร่อยนะคะเดี๋ยวชิมก่อน โอ้ยแซ่บ อืม แซ่บแซ่บ อืม เดี๋ยวชิมชิมก่อนจ้ะเดี๋ยวชิมก่อนจ้ะ ขอชิมก่อนนะคะนี่นะคะ อืม แซ่บแซ่บ 啲味道好刺激啊！哇，又酸又辣又鹹。เสร็จแล้วค่ะมาเด้อจ้ามาแซ่บๆนำกันพี่น้องมายำบักนาวปลาแซลมอนจ้ามาเด้อจ้า